สวัสดีครับ พวกเรา True เอ เอฟ เจ็ด ครับ
ปอครับเบน
ปั๊มค่ะ
อ่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่งานแสดงพลัง Fan Power ครับอ่า
พลังพัดลม ไม่ใช่ละ
อ่าพอแล้วครับผม
Fan Power เนี่ยมันคืองานที่แฟนคลับเขามารวมรวมตัวกัน
ใช
ไม่ใช่พ่ลังพัดลม
อ่าครับก็วันนี้ก็มาทำกิจกรรมร่วมกับแฟนๆกัน ก็จะมีทั้ง ทายปัญหานู่นนี่ แล้วก็จะมีการ
มีเกม
หาของ
แล้วมีอาหารให้กินด้วย
ชอบตรงนี้แหละ
อาหารนี่แบบน่ากินมากครับ
ครับผม
เป็นบุฟเฟ่ต์
ปั๊มชอบไหมครับอาหาร
โอ้แน่นอน
อ่าครับ แล้วก็จะมี ร้องเพลงของพวกเราด้วยอ่า
แต่ละคนแล้วก็มีร้องรวมด้วยวันนี้ได้เลยฮะวันนี้ทุกคนใกล้ชิดคิดไกลมากเลยครับ
ตรงนี้แหละ ใช่ครับ
แล้วว่าต้องเล่นมุกนี้ตลอด
ใช่ครับ อยากจะมีแฟนมากครับ อยากจะมีแฟนครับแฟนครับ
โอ้ยเดี๋ยวขาดใจเธอให้เขาแต่ฉันก็ยังให้ใจกับแฟนคลับนะเอาสิไอ้
อ่า อ่า
เพื่อให้เธอได้รู้ อยากจะมีแฟนครับได้หรือเปล่าอยากจะเป็นแฟนครับให้หรือเปล่าก็จะไม่ได้แล้ว แล้วเมื่อไร
Academy Fantasia สวัสดีค่ะ Fan Power เย้ขอเสียงหน่อยค่ะ ขอเช็คก่อนนะคะเพราะว่าการที่จะได้มานั่งตรงนี้เนี่ยมีเพียงแค่ ห้าสิบ ผู้โชคดีเท่านั้นนะคะที่นี่เลยอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะทั้งส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะส่ง เอ็ม เอ็ม เอส รวมไปถึง Clip วิดีโอ Clip เสียงต่างๆของน้องๆมาและพี่ๆนะคะก็ถือว่าส่งมาเยอะที่สุดก็เลยได้มาเกมที่มีชื่อว่าตามล่าหาสุดยอดแฟนคลับแน่ เอาละค่ะเราจะมาเช็คกันดูว่าพี่ๆรู้จักกันมากน้อยแค่ไหนให้ไว้คนละใบนะคะพี่ๆขา อ่าแจกเลยนะคะหลังจากจบเพลงของพ่อแพรเราจะมาดูกันนะคะว่าใครจะได้คำตอบมากที่สุดค่ะ
แค่รู้ว่าเธอคิดอะไรอยากถามดูสักคำทำกับฉันได้ยังไงอะ
Hey yo, one for the money, two for the show, and this is the
คะพี่คะคุณพี่อะไรคะคุณพี่อ๋อพี่โส หนูเห็นพี่โสเดินตั้งนานได้มาสามข้อเหรอคะพี่โส
ยิ้มกันได้คุยกันได้นะไว้ใจ
อ่ะลอกกันใหญ่เลยนะคะหลังใครเป็นหลังใครไม่รู้เขียนใส่หลังเพื่อนกันเต็มไปหมดเลยอากลับที่นั่งค่ะมานั่งที่กันนะคะ น้องตีตีอ๋อเมื่อกี้คุณพี่บุญมีเหมือนกันผิดสองแล้วใช่ไหมคะอ๋อกลับไปนั่งที่เดิมนะคะ ใครที่มีส่วนสูงใช่ไหมคะมากที่สุดตอบมาว่า ไม่ตอบพี่บุญมีพี่บุญมีสูงเท่าไหร่คะ มีใครสูงกว่าร้อยเจ็ดสิบสี่ไหมคะ สูงเท่าไหร่คะ ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะของที่มีลายเซ็นของนักร้องติดตัวมามากที่สุด นางอีกแล้วอ่ะผิดคนละหนึ่งอิงอิงก็ผิดหนึ่งใช่ปะ ไม่ผิดเลยใช่ไหมอันนี้ผิดสองแล้วปะผิดสองแล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะเอกฉันท์แล้วเนาะว่าใครได้ ใครคะ คิดว่าพี่จะชี้ตัวเองขอเสียงปรบมือให้อุ้ยอ้ายหน่อยค่ะอุ้ยอ้ายรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับของรางวัลเป็นสติกเกอร์ใบนี้ รู้สึกดีใจมากค่ะ จุดนี้ดีใจมากค่ะเพราะรักน้องต่ำค่ะ ปรบมือหน่อยค่ะ
มองตาอยู่ตั้งนานที่ไม่ทันจะกระพริบแล้วก่อน
พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับเบนปั๊มปอค่ะ
สวัสดีครับผม วันนี้ทุกคนเป็นไงบ้างครับ อาหารอร่อยไหมครับ มีความสุขไหมครับ สุดยอดครับผม
วันนี้ก็ดีใจครับที่เห็นทุกคนมาเยอะมากเลยก็ครับ คิดถึงพวกเราไหมครับ
นี่เอง
วันนี้เต็มมากมีป้ายไฟด้วยนะ มีข้างนอกด้วยบ๊ายบายค่ะก็วันนี้ดีใจมากค่ะที่ได้มาพบกับแฟนคลับนะ ทั้งบ้านหนูเองบ้านพี่ปอแล้วก็บ้านพี่ฝรั่งด้วยค่ะ ก็สวัสดีค่ะ
อ่า ลำดับต่อไปเรามีเกมมาให้พี่เขาเล่น
ใช่ครับ
เราอยากรู้ว่าพี่ๆเขาเนี่ยจะรู้จักน้องๆจริงหรือเปล่า รู้ไหมว่าของชิ้นไหนเป็นของใคร
ขอฉันสิเธอหยิบให้ได้นี่คือพิเศษเพราะสนิทแล้วบายเกินที่ลิมิตที่ขีดเส้นใต้ไม่รักก็ได้ไม่รักก็ได้ไม่รักก็ได้เธอ
กันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกว่ากติกาการร่วมสนุกของเราเนี่ยคืออะไรนะคะ
โดนเธอทำให้เสียฟรีบอกเราดีแต่ไม่ขอไม่จักแล้วทิ้งแล้วข้างที่ฉันแล้วไปคิดไม่ลงว่ารักไปไหน มันไม่ขาดด้วยคนนี้ดูเขาทำแต่อย่างนี้หาเรื่องกันมากกว่าใช่ไหม
ไปหยิบของนักล่าฝันคนอื่น ปรับแพ้ทั้งทีมเลย ได้ช่วยดูช่วยพาไปแต่อย่าบอกอย่าใบ้นะอย่าใบ้
ลงไปรอบ
ยิ่งกว่าโรงเรียนอนุบาลนี่
หารอบห้องอยู่นะ
โอ้ยชอบจังเลยทรมานคนแก่ เจอไหมเจอไหม ครบยังครบยังครบเลยเหรอ
เจอก่อนนะ
สองชิ้นนะคะ
เร็วๆค่ะต้องรีบไปหาค่ะที่หนูชอบใช้ค่ะ
มีสองชิ้นนะพี่หากันไปแล้วหนูหนูกินเลยค่ะไหมคะ
เวลาเป็นตุ๊กตาเดินมาจะต้องใช้
ปอเจอกี่ชิ้นแล้ว เจอแล้วมา เอาไปเจอแล้ว
งงเลยผมเออเอาอย่างแต่ใดนี่นะก็ก็ไปซ้ายแล้วก็เจอครับผม
เราเอาเราวิ่งไปทำไมคะ อ๋อแสดงว่าหัวหน้าดีไม่ดีใช่ไหมคะ
ก็ไปผู้พี่ผู้พี่คะเจอแดดหนูต้องใช้หนูใช้ประจำเจอแดดถ้ามันอยู่ไหนหนูก็ไม่รู้
หาไม่เจอ
เวลารู้เวลา
ฉันไม่ใจอยู่แล้วเพราะมีใจอยู่แล้วเธอนะเธอนะเธอรู้บ้างไว้
มาไกลชิดเดียวคิดไกล
คนโง่คนนี้ยอมรับว่าไม่ฉลาด ยิ่งทำไปก็ดูเหมือนคนที่หลอกตัวเอง เสียงหัวใจนี้ยอมรับว่าฉันเก็บไว้ไม่เก่ง ไม่อยากกินอยากนอนจนถอนหายใจออกมา
รอเธอมานานแล้ว แล้วเมื่อไรเพื่อนคนนี้เธอจะให้เป็นแฟนอยากจะมีแฟนแล้วได้หรือเปล่าอยากให้เป็นแฟนฉัน ให้หรือเปล่าแต่สิ่งเดียวเท่านั้น ที่ฉันนั้นอยากจะขอเธอเป็นของขวัญที่ใจมันต้องการ
ผมรู้สึกดีมากเลยนะครับผมผมตื้นตันใจมาก ผมดีใจจนผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับนะฮะก็นะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะที่ส่งรูปผมเข้ามานะครับ แล้วก็ทำให้ผมเราได้เราสามคนได้ Fan Power นะฮะครับผมขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผมความรู้สึกไงครับ
ค่ะก็ดีค่ะที่ได้มางาน Fan Power ค่ะ ก็ได้มาเจอกับพี่ๆแฟนคลับที่เขาคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนพวกเราอ่ะก็ขอขอบคุณพี่ๆเขามาก
ครับผมของผมก็เหมือนทั้งสองคนแหละครับ แต่ผมมากกว่าเพราะว่าผมรักทุกคนครับ อ่า
มากกว่ายังไงเนาะ
เธอก็ยังไม่ถามอยู่ทุกที อยากได้อะไรปีใหม่ อยากให้เป็นของขวัญอะไร
ตอนนี้ก็จะมีอัลบั้มรวมของพวกเราก็จะมีซิงเกิลของแต่ละคนซิงเกิลอะไรครับ
เอ่อ The Showcase ครับผม
ซิงเกิลอะไรครับ
ชื่อเพลง
ชื่ออัลบั้ม The Showcase ครับ
อัลบั้ม The Showcase ผมที่ผมก็ชื่อใกล้ชิดคิดไกลนะครับ
ใช่ แฟนคลับครับ
ใจเธอให้เขาใจฉันให้เธอ
ใช่ครับก็จะเป็นอัลบั้มรวมที่จะมีเพลงของแต่ละคนแบบหลากหลายสไตล์ให้ได้ชมกัน
อันนี้สไตล์ออกออกแนวไหนครับ
ก็จะเป็นเพลงป๊อปครับสดใสสดใสครับฟังครับ
สดใสค่ะค่ะของหนูค่ะก็จะเป็นเพลงเป็นเพลงป๊อปเหมือนกันแต่ว่าเป็นเพลงที่แบบช้าๆซึ้งๆฟังแล้วน้ำตาร่วง
ใช่ครับใช่ของผมก็จะเป็นแนวอินดี้ล็อกๆหน่อยนึงครับผมฟังไม่เครียด
ครับผม แล้วก็จะมี คอนเสิร์ตตอนนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตตามภาคต่างๆใช่ครับ
ที่เชียงใหม่ครับ วันวันอะไรวันไหนวันเสาร์นี้แล้วนี่
ใช่ครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนครับ แล้วก็จะมีไปสุราษฎร์ด้วย วันที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
ครับ ก็หนังสือรุ่น Teen Spirit ของเราครับ ก็
ได้แล้ว
เป็นการรวมภาพความประทับใจครับ ตั้งแต่ในบ้านบนคอนเสิร์ต แล้วก็ถ่ายแฟชั่นต่างๆ ครับ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของพวกเราด้วยครับ
ครับคุ้มครับผม
ใช่ครับ
แบบสีนี่แบบอย่างเลิศอะ
อืมแน่นอนสวยมาก
ฉันเซ็ตทุกอย่าง
ดีไฮ
ปั๊มสวยมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
พูดเล่นครับ
โอ้ย
ถ่ายคนแรกนะครับผม
ผมถ่ายเอ็ม วี ได้นางเอก เอ็ม วี เป็นรองมิสทีนครับ น่ารักมากครับ แล้วก็แบบเป็น เอ็ม วี แบบเกี่ยวกับเหมือนเด็กมัธยมอะครับ แอบปิ๊งกันอะไร
แล้วใครแล้วใครแย่งใครเป็นคนแย่ง
ของฝั่ง พี่เบนครับเป็นศัตรูจบมีเซอร์ไพรส์ครับ คือ พี่เบนเป็นศัตรูผมตั้งแต่ต้นเรื่องเลยครับ แต่ตอนจบยังไงก็เป็นผมอยู่ดีครับ
โอ้ จ้า ค่ะของหนูค่ะก็ไปถ่าย เอ็ม วี เป็นคนแรก ค่ะก็
บ้านบอ
ก็ไปถ่าย เอ็ม วี ที่มันเป็นโรงละครค่ะอยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้พี่อบอ้วนเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้ก็ดีค่ะก็พี่เขาน่ารักมากแล้วก็ เหมือนแบบคือ เอ็ม วี อยู่เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นรุ่นพี่เอ้ยเป็นรุ่นน้องแอบชอบรุ่นพี่อ่ะแล้วก็แบบว่า เหมือนแบบ มันก็นะใจเธอเขาใจฉันให้เธออ่ะมันก็อกหักอ่ะ
ก็ถ่ายที่สตูดิโอปาปายาครับก็เป็นสตูดิโอแบบว่ามีของเก่าอะไรเงี้ยฮะเป็นสตูดิโอที่แนวมากครับผมก็เลยทำเต็มที่ครับผมก็อยากให้ออกมาดีด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นแนวแบบว่าเปลี่ยนชุดอย่างงู้นอย่างนี้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้แต่ก็เจ็ดชุดนะครับผมก็ไม่บอกนะครับว่าชุดอะไรก็อยากให้ติดตามดูกันแล้วกัน
ครับผมของผมก็ต้องติดตามนะครับ รับรองสนุกแน่นอนครับ ฝากติดตามผลงานของเราทุกผลงานเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ